ดีครับวันนี้เราจะมาทําขวานด้ามน,นี้กันตอนนี้ขวานด้ามสั้นกําลังเป็นที่นิยมในบ้านเราอย่างมากโนะดยเฉพาะการเหลาเสือขวานตาเสือด้ามสั้นเป็นที่นิยมมากตอนนี้ไม่ว่าจะช่างไม่ว่าจะคนดูหรือว่าคนที่เริ่มหัดทําใหม่จะมาทําด้ามสั้นกันส,ส่วนใหญ่ซึ่งด้ามสั้นเนี่ยก็มีหลายแบบหลายช่างหลายแบบซึ่งของเรา ก็เป็นหนึ่งที่ได้รับความนิยมในนั้นอย่างมากๆช่วงนี้หลายๆท่านได้ทําตามเราขึ้นมาทีนี้เราจะแจกแบบอันนี้เลยหลังจากเราลงคลิปนี้เสร็จแล้วเราจะแจกแบบอันนี้นะตอนนี้เรามีทาง facebook เรามีกลุ่มอยู่ชื่อกลุ่มแบ่งแบ่งปัน <c oughs> แบ่งป <c oughs> ันความรู้เรื่องขวานนะครับจะเลี้ยวจะกลุ่มทำเองลืมเองนะครับฝากด้วยฝากเข้าไปแล้วก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มเราจะมีความรู้ในนั้น เราจะมีขวานสวยๆจากช่างคนนู้นทันนี้มีการขายมีการอะไรได้ต่างๆมากมายแล้วเราจะแจกแบบเท่าที่เรามีตั้งแต่ด้ามแรกยันด้ามนี้อยากได้ด้ามไหนถ้าเรามีแบบอยู่เราจะเอามาแจกเลยครับวันนั้นนะครับเร,เราค่อยๆแจกเราแบ่งปันจริงๆเราไม่หวงอะไรเลยแล้วคลิปเนี่ยเราก็จะทําขึ้นมาเรื่อยๆมีมีอะไรที่ใหม่ๆขึ้นมาเราจะนําเสนอขึ้นมาเรื่อยโอเคนะครับเรามาเริ่มทําด้ามนี้กันดีกว่า เรา,าเริ่มต้นเลยนะครับหลังจากที่เราวาดแบบแล้วเราก็มาตัดรูปตามแบบแล้วก็เรามาวาดบนไม้ที่เราเตรียมไว้ครับขั้นตอนแรกติดตามกันเลยครับนะครับเราใช้แบบเราเราก็มาวาดลงบนไม้ทิ้ง เราเลือกไม้ทีนี้เราจะเลือกไม้ก็เหมือนเดิมครับเราจะเลือกด้านไหนผมเช้าด้านนี้ขึ้นเป็นหัวผมอยากได้ดำนะครับแล้วก็ท้ายแดงๆหน่อยหนึ่งทีนี้ลายไม้อันนี้ลาย b บ s มาสังเกตลายไม้ว่ามัน b e s อย่างไงคําว่า b e s ในภาษาที่เขาใช้กันภาษาอังกฤษนะคือ b e s ก็คือว่าแนาวที่เป็นลายไม้ที่มันตรงลงมาอย่างนี้นะครับตรงลงมาตลอด เรียกว่าลายเบสถ้าเกิดแนวขวางอย่างด้ามที่แล้วอย่างเงี้ยมันจะทําให้หักง่ายไม่แข็งแรงอย่างนี้ถือว่าแข็งแรงมากฝรั่งชอบมากแล้วถ้าเกิดว่าฝรั่งเนี่ยเป็นลายขวางเงี้ยเขาจะมไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องทุกทีผมโดนมาหลายด้ามแล้วฝรั่งตีว่าหูของคุณสวยมากลายมากเลยแต่ว่าลายไม้คุณแย่มากพัวไม่ใช่คําว่าพัวเลยครับตอนนี้เราได้ลายไม้ที่เป็นลายเบสเอาเลยนะครับ จากที่เราวาดแบบแล้วเราก็มาเลื่อยในส่วนที่เราไม่ใช้ออกไปให้เหลือแต่ตัวขวานโอเคครับมาต่อกันเลยเลทคนิคนิดนึงสำหรับการเลื่อยนะเลื่อยราเลื่อยตรงนี้แล้วเนี่ยให้เราเลื่อยเฉียงอย่างนี้ลงไปเลยนะครับให้มาจบตรงนี้เราจะได้ตรงนี้โค้ง อันนี้กว่าจะได้นี่ทำมานหูชา้าสิบด้ามเลยเนะครับแเฉียงๆนิดนึงเล็งให้ดีจะได้ตรงนี้โค้งเมื่อก่อนผมทำว่าบางๆอย่างนี้แล้วเรื่อยไม่สวยสักทีอันนี้สวยกว่า ต่อไปเราก็เอามีดมาฟันในส่วนที่เราบ้างเอาไว้ไม่ได้ ที่เราบ้างเสร็จแล้วเราเอามีดฟันเรานะครับทีนี้เราก็เอาบุ้งมาแทงให้ได้ตามแบบที่เราวาดไว้ชมต่อได้นะครับ นะครับตามแบบที่นั้นก็เราก็หัวมาวางแล้วก็เอาปากกาวาดแบบหัวไปโดยเร่งเหมือนเดิมอย่างคลิปที่แล้วนะครับเร่งายแล้วก็ข้างหลังให้มันตรงนะครับ หัวขวานได้นะสลบมาอย่างดีแล้วก็เราเร้งเหมือนเดิมคือแรงทำรูไว้ตรงแล้วตรงตรงนี้ได้จากนั้นเราก็มาเหลาน้ามต่อนะครับขั้นตอนต่อไปครับการแทงตามขั้นตอนที่เราทำทุกอย่างเนี่ยสลบอย่างนี้อย่างเมื่อกี้นี่ที่ทำให้ดูนะมันไม่ได้ยากอะไรเลย สโลปได้ตรงนี้ได้ข้างหลังข้างๆได้เลยได้เดี๋ยวก็เป็นรูปร่างนะ่เดี๋ยวก็สวยละง่ายไม่ยากหรอกครับลองทำดู จากที่เราปาดด้ามได้แล้วเราเราเราตะไบด้ามได้แล้วเนี่ยเราแต่งด้ามได้แล้วเนี่ยให้มันเป็นทรงเรียบร้อยแล้วเราเข้าหัวได้นะครับแต่เข้าหัวยังไม่สุดพอเราขั้นตอนต่อไปคือเอาลูกหมูมาปาด ที่เราเอารูปหมูป่าแล้วนะครับได้แล้วเนี่ยเราก็เอากระดาษทรายหย,ยาบๆเนี่ยมาแต่งอันนี้รูปหมูเป็นคร่าวๆมันจะมีรอยเยอะใช้รูปหมูป่าเนี่ยเอากระดาษทรายมาแต่งถึงแล้วก็ไล่เบอร์อีกนิดหนึ่งจากหยาบสุดแล้วก็ไปประมาณสักเบอร์400แล้วก็จบที่พันหนึ่งอยากให้มันมากๆก,ก็คือเอากระดาษทรายพันเนี่ยขัดจนขึ้นมันขึ้นเงาเลยอันนั้นคือจบครับต่อเลยนะครับ ตอนขัดไปก็แต่งไปด้วยเห็นมันจะเห็นเห็นเส้นเห็นลายอันขัดก็เหมือนกับลูกหมูคือเราก็พลิกไปพลิกมาเหมือนกันนะครับพลิกด้านนี้พอได้ลายเราก็ขัดด้านนี้กลับไปกลับมาะเอาได้นี้ได้แล้วก็แล้วก็กลับมาได้นี้จะได้ความคมนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือเรามาผ่าหัวขวานเพื่อจะตอกลิ้นคนระับ Stop, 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 stop.